สวัสดีครับ อี พี นี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวปารีส แฟรงก์เฟิร์ต และไฮเดลเบิร์ก จะพาไปเดินดูจุดเช็คอินถ่ายรูปหอไอเฟลแห่งใหม่ๆ ที่รับรองว่าสาย Instagram จะต้อง love แน่นอน จะพาไปเดินดู Christmas market ที่ประเทศเยอรมนีว่า Christmas market เป็นยังไง บรรยากาศจะหนาวแค่ไหน จะพาไปนอนโรงแรม The Ritz Paris โรงแรมระดับตำนาน หก ดาวที่โคโคชาแนลเคยเข้าพัก แล้วปิดปรับปรุงไปกว่า สี่ ปี จะพาไปเดินช้อปปิ้งที่แกลเลอรี่ลาฟายัตห้างดัง แพลงตองและห้างเปิดใหม่สมาริตาน จะพาไปกินที่คาเฟ่ดีออร้านคองและร้านอื่นๆ ฉะนั้นสายกินสายเที่ยว สายถ่ายรูปสายช้อปปิ้ง ห้ามพลาดนะครับ
โอเค เราถึงโรงแรมแล้วนั่นคือ The Ritz Paris นะครับเดี๋ยวพาไปดูในห้องนะว่าเป็นยังไง อืม นี่คือ ห้องน้ำ ห้องน้ำก็จะเป็นอย่างเงี้ย เป็นสไตล์ Ritz ของจริงสวยกว่าในรูปเยอะมากเหมือนกันนะ อืม มันในรูปมันจะดูแบบหลุยนิดนึงอะ แต่ของจริงแบบดีดีเลย ก็เป็น double sink นะครับ ตามสไตล์ Palace Hotel นะ แล้วก็ เป็นแบบนี้ โอเค สวัสดีครับ สวัสดีเป็นทางการนะครับ จากกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสนะครับ เมื่อเช้าจากแฟรงก์เฟิร์ตเนาะ อย่างที่เห็นว่าผจญภัยมากมายตลอดเวลาก็ถึงปารีสด้วยดี จริงๆมันก็จะมีคลิปที่รีวิวการเดินทางคนเดียวชั้นธุรกิจไปติดตามกันดูนะ แต่ว่าของจริงอะกำลังจะเริ่ม ตอนนี้เราอยู่ที่ The Ritz Paris ที่ Parc Vendôme นะครับ เป็นโรงแรม Legendary ของ Paris นะครับ เป็น Palace Hotel แทนวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็เดี๋ยวเดินเล่น หาอะไรกินถ่ายคอนเทนต์เล็กน้อยก่อนละกันให้ดูก็หนาวใบไม้เริ่มจะร่วงนิดนึง แต่ก็ยังไม่ได้หนาวมากยังเป็นเลขตัวเดียวอยู่นะ ไม่ได้หนาวขนาดนั้น ไปละ บรรยากาศปาร์คซองดอมนะครับ เหมือนจะหนาวแล้วก็ไม่มากนะ เคยสงสัยไหมว่า Goyard flagship เนี่ยชอบมีรถตู้อย่างเงี้ยจอดบังตลอดเวลาทุกครั้งที่มาต้องมีรถตู้สองคันจอด ฝั่งนี้มันก็จะขายเครื่องหนังปกติทั่วไป แต่ว่าเขามีอีกฝั่งหนึ่งนะ อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบของใช้ของเพชรของสุนัขสัตว์เลี้ยงใดๆอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็น shop ฝั่งตรงข้ามกัน อันนี้คือ Moynat เป็นแบรนด์ของ แอล วี เอ็ม เอช เหมือนกัน ก็ยังไม่ได้ดังมาก low profile นะครับ แต่ว่าราคาแรงมาก แรงแบบ Hermes เลย เขาบอกว่าเป็นแบรนด์โปรดของคุณเบอร์นาร์ดอะ ซี อี โอ ของ แอล วี เอ็ม เอช
อีกจุดหนึ่งที่เปิดใหม่นะครับ ถ้าใครได้มาปารีสแล้วอยากลอง experience ใหม่ๆ ก็มีคาเฟ่ Dior แล้วก็ Dior Restaurant คือทานอาหารเลยที่ Dior ที่ Avenue Montaigne นะครับ
โอเค สวัสดีตอนเช้า ตอนนี้เราก็ลงมาทานอาหารกลางวันที่ The Ritz Paris นะครับ ห้องอาหารก็สวยเป็นส่วนที่ยื่นออกไปข้างนอก นี่ก็จะเป็น Bakery Basket ที่เอามาให้ ก็เดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไง โอเค อาหารมาแล้วนะครับ ผมผมสั่งเป็น Japanese นะ ก็มีปลา มีข้าว มีสาหร่าย มีไข่ เครื่องเคียง แล้วก็สั่ง hot chocolate แอบกินไปแล้วเหมือนกัน อืม แล้วก็แชมเปญ แชมเปญของ Ritz นะ เดี๋ยวอัพรูปให้ดู อร่อยดีงาม แพง Dining in Style ข้างนอกก็เป็นอย่างนี้เป็นโดม อืม ก็คนไม่ได้เยอะเท่าไหร่อะไรเงี้ย ค่อนข้าง private ทีเดียว
มานอนที่ริชรอบนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็เป็นโรงแรมไฮโซมากใช่ไหม เป็น Palace Hotel ก็เคยนอนมาบ้าง ก็จะแบบบริการแบบหกดาวอะไรเงี้ย ก็ที่นี่ก็ก็ดีก็สมราคาสม standard หกดาว
เราที่เมื่อกี้บอกว่าเคยนอนมาบ้าง นอนที่ไหนมาบ้างนะครับ
เคยนอนที่ Peninsula ใช่ไหมครับ Shangri-La แล้วก็ Le Royal Monceau ที่เป็น Palace Hotel นะในปารีส
แล้วมี preference ไหมครับ
Preference เหรอ จริงๆ ชอบ Shangri-La แล้วก็อยากนอน Hotel de Crillon เป็นหนึ่งใน wish list ที่เป็น Palace Hotel ในปารีส Ritz เนี่ยไม่อยู่เอาจริงเพราะว่ามันเป็นอะไรที่มันเกินเอื้อม คือความรู้สึกเรารู้สึกว่า Ritz เป็นอะไรที่มันแพงมาก คือมันเป็น legendary hotel ที่มันแพงมากไง ก็ไม่เคยอยู่ใน list
แล้วสรุปเข้า Ritz ไหม
ก็ชอบนะ ผมว่ามันมันก็สมราคา Palace Hotel อ่ะอืมห้องมีความตกแต่งสวย แต่ว่ามันก็ไม่ได้ใหญ่มากอะนะ แต่ว่าถ้าใครที่ชอบ character แบบ modern หน่อยอะไรเงี้ย ก็อาจจะไม่ใช่ choice ที่ดีอะไรเงี้ย แต่ถามว่าเตียงดีห้องดี แอร์ไม่ไม่เย็นเกินแล้วก็ไม่ร้อน คือบางโรงแรมในปารีสในยุโรปมันเมืองหนาวใช่ป่ะ แอร์มันก็จะร้อน ที่นี่มันไม่ร้อนไง ที่นี่ก็แบบดี ตกแต่งดีอำนวยความสะดวกดี บริการดีทุกอย่างดีหมด เตียงก็ดีหลับสบาย แต่ว่ามันอาจจะแพง เออ แพงทำเลดีมาก เพราะว่ามันอยู่ตรง Parc Vendôme ดีมากๆทำเล ตอนนี้เราอยู่ที่ Ritz แหละ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปเดินเล่นนิดหน่อยมา plan นี่ plan สบายๆ ไม่ได้มีอะไรมากมาย ซื้อของก็นิดหน่อย จริงๆไม่ได้ plan จะมาซื้อแต่ว่าจะไปซื้อกางเกงว่ายน้ำมั้ง เพราะว่าเดี๋ยวจะไปใช้ Facility ของโรงแรม Ritz Club คือมันหรูหรามากแบบเรานอนโรงแรมดีแพงขนาดนี้เราก็ต้องใช้นิดนึงอะถ้าได้กางเกงว่ายน้ำเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่ามันเป็นยังไง ไม่รู้ถ่ายได้หรือเปล่านะบางทีมันก็เกรงใจแขกกันเนาะโอเคนี้เราอยู่Parc Vendôme นะครับ ก็เป็นที่ที่ขายจิวเวลรี่เยอะนะ ก็จะเป็นชาแนลแต่ชาแนลเนี่ยเป็นชาแนลที่เป็นแบบ fine jewelry นะ แล้วก็ Van Cleef and Arpels flagship original เนี่ย Blancpain Van Cleef and Arpels เนี่ย Boucheron เต็มไปหมด Cartier นาฬิกา Bulgari อะไรอย่างเงี้ยก็เป็น fine jewelry หมดเลย เรามาสรุปการมาอยู่ที่ Ritz นะครับ อยู่ทั้งหมด สาม วัน สอง คืน เป็นโรงแรม Palace Hotel แห่งที่ สี่ แล้วมั้งในชีวิตที่ได้มานอนเนาะ เคยไปนอน Peninsula Shangri-La Le Royal Monceau เนาะ แล้วก็ที่ สี่ ก็เป็นที่นี่ เป็นโรงแรมที่ไม่เคยคิดว่าจะได้มานอนเพราะว่าราคาสูงแล้วก็แพง สุดท้ายก็ตัดสินใจมานอน ซึ่งก็ไม่ผิดหวังนะครับ ดีมากเลย มันอาจจะแนวหลุยส์นิดนึงอะแต่ว่าโรงแรมมันเพิ่ง renovate แล้วก็ของจริงคือดีงามมากบริการดี แต่ก็มาพร้อมราคานะก็ once in a lifetime การมาอยู่โรงแรมนี้เราควรจะใช้ Facility ที่ครบของโรงแรมเนาะที่นี่เขาก็มี Ritz Club and Spa มีบาร์ มีร้านอาหาร มีแชมเปญบาร์อะไรพวกนี้ซึ่งคือแบบดีหมดเลย คือเจ้าของโรงแรมเขาเป็นคนที่เคยแต่งงานกับ Princess Diana นะ ฉะนั้นก็จะเป็นโรงแรมที่ค่อนข้างไฮโซ แล้วก็คนแน่นตลอดเวลา เดี๋ยวเราจะไปอีกโรงแรมหนึ่งไป experience ประสบการณ์ใหม่จะเป็นโรงแรมอะไรนั้นก็ต้องคอยติดตามนะ แล้วก็เดี๋ยวลากันด้วยประมาณนี้นะครับ เห็นที่ผมติดไหมอันนี้ใกล้ถึงเทศกาลแล้วก็คิดว่าน่าจะพอดีกับการ Merry Christmas กับเพื่อนๆที่ดูช่อง LufyyyKoon นะครับ ก็ Merry Christmas นะครับ Happy New Year แล้วก็เจอกันใหม่จ้า บ๊ายบาย ตอนนี้เราเปลี่ยนโรงแรมนะครับ จาก The Ritz Paris นะ ที่ Parc Vendôme เรามาที่Kimpton Saint Honoré ครับ ก็ไม่ไกลอ่ะ นั่งแท็กซี่มา ห้า นาที แต่ว่าเราต้องนั่งแท็กซี่เพราะกระเป๋าเราเยอะนะครับ เราลากมาไม่ไหวไงแล้วมันหน้าหนาว มันก็หนาวอะลากไม่ไหวก็นั่งแท็กซี่มา พร้อมกับกระเป๋าห้าใบ ก็อยู่ตรงตรงใกล้ๆโอเปร่านะก็ใกล้ๆกันอะแต่ว่าลองเปลี่ยนไวบ์ดูว่าเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวให้ดูหน้าโรงแรม นี่แบบนี้ คิมตันแซงตอเร่นะครับ
คิมตันเนี่ยแพงคืนละแบบ สองหมื่นห้าพัน ได้มั้งเป็น opera view ซึ่งอย่างที่เห็นน่ะมัน opera view แบบแค่ติ่งโอเปร่ามากๆอ่ะแล้วข้างๆก็เป็นนั่งร้านก่อสร้างอยู่ก็ไม่สวย แต่ว่าเรามานอนนี่เพราะว่าเราอยากจะใช้ voucher ของโรงแรมมันเนาะ
ตอนนี้อยู่ชีวาบรองนะครับ อยู่ข้างบน rooftop นะ ก็เขาปิดแหละเพราะว่ามันเป็น winter เห็นไอเฟลไหม ไกลมาก แต่ก็โอเคนะวิวดีเป็น sunset สวยอยู่
อีกร้านหนึ่งคือร้านคอง ร้านคองเนี่ยเป็นร้านที่อยู่ตรงข้างๆชีวาบรองแหละ เป็นร้านที่ดังในหมู่คนไทยที่ไปกันนะ ก็จะเห็นวิว rooftop ข้างบนนะครับ ถ้าไปกลางวันก็จะสวยเห็นแบบแสงอาทิตย์เข้ามาอะไรอย่างเงี้ย ควรจะจองล่วงหน้า ผมว่าอาหารร้านคองอ่ะ งั้นๆนะ ไม่ได้อร่อยมาก ไปเอาบรรยากาศซะมากกว่า
เรามาสมาริแตนนะครับ อันนี้เราขึ้นมาข้างบนนะครับ ดูแบบว่ามี performance โอเค เลิศ Thank you คนเยอะมาก ตลอดเวลาต้องระมัดระวังกระเป๋าขั้นที่สุด เป็นที่ที่แบบสุ่มเสี่ยง ขอให้ทริปนี้ลูกรอดด้วยเทิน แต่ผมก็ไม่เคยโดนล้วงนะ ไม่เคยพลาดนะ แต่ก็เสี่ยงหลายที่ละ อิตาลีเอยฝรั่งเศสเอยเสี่ยงตลอด โอเค ลาฟายัตนะครับ ลาฟายัตก็จะมีความเป็นแบบนี้
We believe in the message of Christmas. We believe in the message of Christmas. We believe.
สวัสดีวันที่สี่มั้งครับสี่ใช่ ก็เดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่มาเล่ตรงลูฟนะครับ ไปกินอาหารเช้าเพราะว่าเราย้ายโรงแรมมานอนที่คิมตันแซงตอเร่อันเนี้ยไม่มีอาหารเช้า ซึ่งก็ไม่เครียดเพราะว่าเราอยากไปทานแบบคาเฟ่อะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวไปที่คาเฟ่มาเล่จองมาละ โอเค อยู่คาเฟ่มารี่แต่ไปกินอาหารก่อนนะก็เยอะอยู่โต๊ะไม่พอ วิวสวยนะครับหนาว แล้วก็คนข้างๆก็เยอะ ทุกคนก็ไอ ถ้าใครไปลูฟมันมีจุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งคือคาเฟ่มาเล่นะครับ มันจะเป็นคาเฟ่ที่อยู่ข้างๆลูฟถ้าเรานั่งตรงระเบียงอ่ะ เราก็จะหันหน้าเข้าไปที่ลูฟก็จะชิลดี ถ่ายรูปสวยนะครับ โอเค เมื่อกี้เราไปถ่ายรูปที่ไอเฟลนะครับ แต่ว่าเป็นไอเฟลมุมสุดฮิตในอินสตาแกรมปัจจุบันนะ ไม่ใช่มุมทั่วไปก็คนเยอะมาก มันจะเป็นถนนที่ชื่อว่า Rue de University มั้งซึ่งมันยาวมาก ซึ่งเราควรจะปักหมุดเลขที่ สองสองแปด เดี๋ยวขึ้นโลให้ครับ เข้าไปก็แบบคนเยอะแต่ว่าเมื่อกี้มาไม่ยากครับ ปักหมุด สองสองแปด ก็ให้แท็กซี่พามาได้เลย ตอนนี้มาอยู่จอซังก็ช้อปปิ้งเบาๆกรุบๆ โอ้โห ชักมูสนี่คือแบบคนเยอะมาก ชักมูสคนเยอะมากๆ คือแบบอากาศมันเย็นมากอ่ะ ไม่สามารถกด flip หน้าจอได้ โอเค หลังจากไปไอเฟลนะครับ เราก็เดินผ่านมองเตนใช่ไหมแล้วก็มาชองเซเลเซ่แล้วก็เดี๋ยวก็จะกลับโรงแรมแต่ว่าหิว เพราะว่าเพิ่งทานไปมื้อเที่ยงตั้งแต่ตอนเช้า ตอนที่ไปที่ลูฟคาเฟ่มาเล่ก็มาพักที่นี่ แล้วก็ตามสไตล์ตอนอยู่ข้างนอก ดื่มตลอดเวลาก็แชมเปญแก้วหนึ่งนะฮะ ก็ไปละ วันนี้วันสุดท้ายในปารีสนะครับ ก็กำลังจะเก็บของเตรียมไว้ก่อน สรุปคือเพิ่งมาไฟล์เอาว่าของที่ซื้อเมื่อวานมันไม่ครบมันขาดเสื้อไปตัวหนึ่งที่ร้าน Celine ก็วุ่นวายเล็กน้อย นี่กำลังจะไปที่ร้านคือร้านเขายังไม่เปิดต้องเปิดเจ็ดโมงอ่ะก็คงพอดีอ่ะว่าซับไปถามเซลล์ก็เขายังไม่ได้อ่านเพราะยังไม่ได้ถึงเวลางาน <laughs> นึกว่าจะชิลละเป็นทริปที่กะว่าจะไม่ช็อปเห็นไหมพอช็อปนี่เราก็นิดเดียวเองแล้วก็วุ่นวาย Celine ยังไม่เปิด <laughs> peak เปิดเที่ยง ก็เลยมารอที่ชาแนลนะครับ จองร้านอาหารไปตอนเที่ยงนี่ก็วุ่นวายไม่รู้ว่ายังไง เพราะว่า Celine เปิดเที่ยงไง จองไว้ตอนเที่ยงแล้วก็ถ้าไปช้าหรือ cancel แบบล่วงหน้าเร็วๆอ่ะก็เสียเงินแอบเครียด โอเค ตอนนี้อยู่ในร้าน Celine แล้วเปิดเที่ยง ก็เสียเงินค่าอาหารที่ไปกินไม่ทันต้องยกเลิกไปนะครับ แต่ก็ดูทรงแล้วไม่ได้ผิดพลาดน่าจะได้แหละแค่เสียเวลาเสียเงินค่าอาหารนิดหน่อย เยอรมันก็จะอีก feel หนึ่ง เยอรมันแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ย คนละแบบ แล้วก็หนาวมาก เย็นมือมาก เดี๋ยวไปซื้อถุงมือที่คอส ให้ดูรอบๆนะครับ บรรยากาศประมาณนี้เป็นแบบว่า cloudy โอเคเราอยู่ ร้านอาหารไทยนะคะ นี่คืออาหารที่เราสั่ง
Thank you. Bye bye.
มีต้มยำกุ้งผัดไทย มีส้มตำเนื้อด้วย แล้วก็แกงเขียวหวาน แล้วก็เบียร์ โอเคเดี๋ยว กินก่อน ตอนนี้กินข้าวเสร็จแล้วเพิ่งช่วงไหนเป็นข้าวมื้อเช้ากับมื้อกลางวันรวมกันจะกินตอนบ่ายสองบ่ายสามก็เดี๋ยวเดินไปดูของนิดหน่อยเพราะวันนี้ไม่ได้ไปไหนละอืม Christmas Market โอเค สวัสดีเช้าวันใหม่ ก็วันนี้อยู่แฟรงก์เฟิร์ต แต่ว่าเดี๋ยวคงนั่งรถไฟไปไฮเดลเบิร์ก ก็เลยหาอะไรกินง่ายๆ ก็ตอนนี้ก็เลยมานั่ง Starbucks นั่งข้างนอกเพราะว่าข้างในมันอาจจะมีคนไอเราก็ไม่อยากเสี่ยงแต่หนาวมาก น่าจะติดลบหนึ่งลบสองอ่ะเออชุดนี้ก็แบบว่าต้องจัดเต็มนิดนึง ก็เดี๋ยวรีบกินก่อนเดี๋ยวอาจจะไปถ่ายบนรถไฟให้ดูที
This is the first year that we are alone. The kids have all flown.
รถไฟเยอรมัน First Class นะครับ ก็จะเป็นทางเดินอย่างนี้มันแฮร์รี่พอตเตอร์ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นห้อง นั่งได้หกที่ มีเลข seat ตอนนี้เราอยู่บนรถไฟนะครับกำลังจะถึงไฮเดลเบิร์กแล้วใกล้แล้ว เรานั่งจากแฟรงก์เฟิร์ตออนเมนมาก็ประมาณ ห้าสิบ นาที เราจองเป็น First Class เพราะว่าเราไม่อยากให้นั่งติดกับคนเยอะประมาณคนละ สามพัน นิดหน่อยไปกลับ ถึงแล้ว หิมะตก นิดหน่อย หนาวไม่ต่าง จากแฟรงก์เฟิร์ตไม่ต่างเลย เดี๋ยวเราเที่ยวชมเมืองเล็กน้อยไม่คิดว่าจะไม่ได้ขึ้นปราสาทนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้อง catch the train back to Frankfurt.
ตอนนี้เราอยู่ไฮเดรเบิร์กนะครับ หนาวมากมากเนี่ยกินไวน์ก็มือแข็งหมดเดี๋ยวเราจะกลับแฟรงก์เฟิร์ตโดยรถไฟแล้วก็จะไปกินมิชลินสองดาวคิดว่าคงจะถ่ายรูปไม่ได้ข้างในนะเพราะมันมิชลินแล้วถ่ายได้จะถ่ายรูปไม่ชัดแล้วลิ้นแข็งหนาหนาวมากลบสององศา หนาวมากนะครับ ไปละ วันนี้หิมะตก แต่ชุดก็พร้อม แค่มันหนาวมือ <laughs> มือนี่คือขยับไม่ได้ ก็เดี๋ยวเราจะเสนอหน้าที่ Hermes นิดนึงให้เขาจำหน้าได้ ลองดูว่าจะได้อะไรยังไง แล้วก็กินข้าวใช้ voucher เล็กน้อย แล้วก็หมดแล้วภายวันนี้ไปสนามบิน flight เราสองทุ่มก็ควรจะไปถึงสนามบินประมาณสี่โมงครึ่งห้าโมงวันนี้เพราะต้องไปทำ ดี แท็ก เช็คเอาท์จากโรงแรมได้บ่ายสองเดินไป Hermes เรื่อยๆ พร้อมกับ Christmas market ที่เพิ่งจะเริ่มเปิด เวลาหิมะตกมันก็จะชื้นแฉะ แล้วบางส่วนมันก็จะเป็นน้ำแข็งมันก็จะลื่นนิดนึงต้องระวังนะมีคนจำเบา ออกมาจาก Hermes แล้วไม่ได้ของนะครับไม่มีของคือจะไปดู earring fine jewelry ซึ่งก็มีแหละ คือมาเจอตั้งแต่วันจันทร์ละก็บอกว่าโดน reserve ไว้ให้แบบมาวันพุธมาลองดูอะไรเงี้ย ซึ่งก็มาแล้วก็เขาก็เช็ค แล้วก็บอกว่าลูกค้า confirm ว่าจะมารับ ก็เลยอดคือแผนน่ะ ตอนแรกกะว่าจะถาม fine jewelry ใช่ไหมต่างหู necklace อะไรเงี้ย chain เดียงคลที่เป็น pink gold แล้วก็ค่อยสานต่อไปสู่กระเป๋า แต่ว่า fine jewelry อดก็เลยบทสนทนามันก็เลยแบบไปต่อไม่ได้ เขาบอกว่าจริงๆเขาเคลมนะ ว่าเขาให้เฉพาะคน local พวกกระเป๋า bag แบบอันโด่งดังอะ่ะ แต่ก็ไม่รู้จริงหรือเปล่าหิมะตกเยอะมาก โอเควันสุดท้ายนะครับ เราแพ็คกระเป๋าเสร็จแล้วแล้วเราก็ฝากกระเป๋าที่โรงแรมก็เป็นการถ่าย vlog ครั้งแรกนะครับตั้งแต่เดินทางคนเดียวมาปารีสแล้วก็มาเยอรมัน ก็จะงงๆหน่อยนะเพราะไม่เคยทำ vlog อะไรเงี้ยถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้าง อุปกรณ์ครบบ้างขาดบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ขออภัยแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามชมเป็นทริปที่ไม่ได้ซื้อของเลย ซื้อของน้อยมากอะไรเงี้ยกระจุกกระจิกเท่านั้นเลยไม่ได้มีอะไรเลยอะแต่ก็เป็นความตั้งใจที่มาเที่ยวมากินมาถ่ายรูป โอเคไปแล้วจ้าบ๊ายบาย โอเค เรามาถึงสนามบินแฟรงก์เฟิร์ตแล้วนะครับ เตรียมเช็คอิน นี่คือให้ดูบรรยากาศ ตื่นเต้นแล้วคือ ที่สนามบินเยอรมันอ่ะ เวลาเราจะทำ D-Tax แล้วก็ tax refund อ่ะ มันเหมือนที่เวียนนาคือเขาจะแยกเป็น item ที่เรา carry on กับ item ที่เราโหลดใช่ป่ะคือ item ที่โหลดอ่ะ step มันจะต่างกันคือเราต้องไปเช็คอินก่อน เพื่อรับ boarding pass รับ tag ติดกระเป๋าใช่ไหมพอรับ tag ติดกระเป๋าว่ากระเป๋าใบหน้าโหลดที่เคาน์เตอร์เช็คอินไม่ได้นะ ต้องหยิบออกมาให้ custom ใช่ไหมเขาก็จะดูอาจจะสุ่ม ดูอะไรเงี้ยแล้วก็สแตมป์พอได้เสร็จปุ๊บก็เอากระเป๋าที่เราเปิดให้เขาตรวจอะ ให้เขาเขาก็จะโหลดกลับเข้าไปสู่ระบบเนาะแล้วเราก็ต้องมารับตังค์ใช่ไหมแต่ถ้าเป็น item ที่ถือขึ้นเครื่องอ่ะก็คือต้องเข้าไปทำข้างใน ซึ่งผมมีทั้งของเหลวที่มันเกินร้อยมล มันก็ต้องโหลดใช่ไหมครับ แล้วก็ item ที่มูลค่าสูงก็ถือติดตัวขึ้นไป ซึ่งประเด็นคือ พอทำทุกอย่างเสร็จปุ๊บก็ตกใจมากเพราะว่าแถวยาวมากแถวผ่าน security แปลว่ายังไม่สามารถทำ refund ส่วนที่ carry on ได้ เพราะยังไม่ผ่าน security ข้างในคือยาว มากมากมากๆอ่ะเดี๋ยวให้ดูแถวนะแถวเลย เห็นไหมครับเนี่ยยาวมาก ยาวแบบยาวสุดๆซึ่งงงมากว่าเนี่ยฉันบิน business class มันต้องมี fast lane ไหมก็เลยถามใครก็ใครก็ตอบไม่ได้อะไรเงี้ยไม่รู้เราได้เข้าหรือเปล่า เวลาเหลือนิดเดียว เริ่มตื่นเต้นอีกแล้ว <laughs> มีคิดตลอดเวลาใครที่คือจะออกจากสนามบินเวียนนาหรือว่าสนามบินเยอรมันน่ะ ไม่รู้ว่ามิวนิกเป็นเหมือนกันหรือเปล่าแต่ว่าเดาว่าเป็นนะคือต้องทำแบบนี้นะคือถ้าจะมีของโหลดอะครับ ต้องบอกที่เคาน์เตอร์เช็คอินนะเขาจะได้ไม่เอากระเป๋าเราอะเข้าไป คือแค่ไปเช็คอินให้เขาติดอะเพื่อเป็น proof ว่าเรากำลังจะเดินทางออกนอก เขตประเทศเยอรมันหรือว่า อี ยู อะไรเงี้ยไม่งั้นก็อด อืมโอเค ตอนนี้อยู่ใน Saarland Lounge ที่แฟรงก์เฟิร์ตนะครับ คือเหนื่อยมากหลังจากที่เป็นชั่วโมงอะในการต่อ Security ใช่ไหมแล้วพอต่อ Security เข้ามาได้นี่เผื่อเวลา สาม ชั่วโมงนะ ก็ต้องเข้ามาทำ tax refund อีกอันนึง tax refund ของที่ carry on อะอืมแล้วก็เขาขอดูใน item ใหญ่อะไรเงี้ย แล้วก็บางชิ้นไม่มี receipt อะไรเงี้ยมันเขาไม่ได้แนบมาร้านไม่ได้แนบมาเงี้ยเขาก็ไม่สแตมป์ให้นะ คือมีความแบบเคร่งอะแล้วก็แบบ well there is no receipt so I cannot give you a stamp อะไรเงี้ย ซึ่งก็พอดีอันนั้นมันเป็นอะไรที่แบบราคาไม่ได้เยอะเลยก็เลยอ่ะไม่ช่างมันไม่เป็นไร พอสแตมป์เสร็จปุ๊บก็ต้องมา global blue อีก อืม ให้เขาทำให้ แล้วก็มีอีกชิ้นหนึ่งที่มันไม่ใช่ global blue เขาก็บอกเขาทำให้ไม่ได้ ก็เลยต้องใส่ซอง envelope แล้วก็ไปให้อีกอันหนึ่งอะไรเงี้ย วุ่นวายอ่ะ อืม นี่ก็ขึ้นมาที่เราก็ไปล้างมือเข้าน้ำนิดหน่อย แล้วก็กินเบียร์ กดเบียร์มาแก้วหนึ่งเดี๋ยวรีบกินรีบไป ใกล้จะ boarding แล้ว โอเค บ๊ายบาย โอเค สุดท้ายขึ้นมาบนเครื่องนะครับ ไปเราแบบว่าแค่เข้าห้องน้ำแล้วก็แยกเอกสารกินเบียร์นิดหน่อยก็มานี่เลยเหนื่อยมากก็เดี๋ยวรีวิวการบินไทยชั้นธุรกิจเร็วๆ seat เป็นเหมือนเดิมเหมือนขามาแบบ ข้างหน้าก็เป็นแบบนี้ นะฮะ โอเค เดี๋ยวจะถ่ายบ้างว่าเป็นยังไง แต่อาจจะไม่ได้เยอะเหมือนขามาเพราะว่าเหนื่อยนะครับ แล้วก็มันก็ซ้ำมาขาขามาอยู่แล้วแหละ หลังจากเครื่องขึ้นสัญญาณรัดเข็มขัดดับนะครับ ก็มาเสิร์ฟอาหารว่าง ก่อนมีถั่ว อันนี้เป็นไม่รู้ว่าแห้กึ้นเหรอ ทอดน้ำจิ้มไก่อะไรเงี้ย แล้วก็เครื่องดื่ม หลังจากถั่วกับ snack กันนั้นก็เริ่มเป็นอาหารละ มื้อแรกก็จะเป็นอาหารเรียกน้ำย่อย เป็นกุ้งกับหอยเชลล์โอ้ยหอยเชลล์อันนี้ดี ก็เครื่องดื่มก็แล้วแต่ แต่ว่าสไตล์เราก็แชมเปญขี้เมาก็ประมาณนี้ แต่ว่าระบบ entertainment ยังไม่ดีนะ ผมว่าเหมือนขามา ก็คือหนังมีให้เลือกน้อย แล้วก็ความไวของปุ่มอะในการกดอะไรเงี้ยก็ช้า ก็มันน่าจะเป็นตองเจ็ดรุ่นเก่าแหละ โอเค เวลาผ่านนะ ตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ ก็จะถึงสุวรรณภูมิ ถึงสุวรรณภูมิแล้ว อากาศร้อนไม่ชิน ก็แบบนี้นะครับ อืม โอเค ปักหมุดนะครับ ใครอยากได้เครื่องสำอาง Chanel ก็ที่แกลเลอเรียแฟรงก์เฟิร์ตมีของ ถ้าคุยดีๆ ก็อาจจะได้ discount อะไรอย่างเงี้ย ลองไปดูแล้วกันมีของเยอะมาก แต่ว่าไม่มี body gel นะ ที่เป็น gold body gel ที่ฮิตกันไม่มี <laughs> อันนั้นเป็น item ลับของจริง ถ่าย footage เก็บไว้ ไม่หยุด ก็อยากนะก็มาก ไม่ต่อแล้วกัน <laughs> คือแบบอากาศมันเย็นมากอ่ะ ไม่สามารถ กด flip หน้าจอได้ ไม่ได้อ่ะ โอ้ย เฮ้ย โอ้ sorry เอาใหม่ไหม โอเคไหม ขณะนี้ผ่านเวลาผ่านไปน่าจะครึ่งชั่วโมงอ่ะ เกินครึ่งชั่วโมงแล้วยังไม่ได้ผ่าน security เลย ก็เข้ามาใกล้เป้าหมายขึ้นเรื่อยๆ นี่ดีนะเผื่อเวลาไว้คือ ชั่วโมงแล้วเหรอ โอ้ย peak มากอ่ะ อืม นี่ยังไม่ผ่าน security เดี๋ยวต้องผ่าน immigration แล้วก็ต้องไปทำ tax refund อีก อืม peak transportation ในเยอรมนีนี่ peak จริงๆ